อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลานิชา อย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะรู้จักที่นี่ดีขนาดนี้ เจ้าเคยเห็นพวกนี้ผ่านหนังสือเหรอ เออใช่ใช่ใช่แล้ว เจ้าเป็นนักอ่านจริงๆ แล้วหนังสือมีเขียนวิธีข้ามผ่านไหม หยุนเหมียนนี่โกหกไม่เก่งจริงๆ หนังสือที่ไหนกันจะเขียนรายละเอียดเยอะขนาดนี้ แต่ช่างเถอะตอนนี้ไม่ใช่เวลาถามนาง ทำตามที่นางต้องการก็พอ เอ่อเอ่อหนังสือบอกไว้ว่า หากจะข้ามแม่น้ำนี้ต้องใช้เวทเออ ใช้เรือที่ไม่ธรรมดา ถึงจะผ่านไปได้ แต่ตอนนี้พวกเราไม่มีทางข้ามผ่านไปได้ นี่มันสิ้นหวังชัดๆ สิ้นหวังเหรอ เอ๊ะ เอ่อ อะไร หยุนเหมียนนี่คือเรือที่เจ้าบอกว่าสามารถพาเราข้ามไปได้ใช่ไหม เออ เป็นไปได้ นี่มันจะบังเอิญเกินไปแล้วนะ มีเรือให้เราข้ามไปจริงๆด้วย ใครที่ช่วยเรากัน ถึงยังไงก็ไม่มีทางให้กลับไปในเมื่อเป็นเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ช่วยพวกเรา ก็ขึ้นมาก่อนเถอะ ฟังเซียวยะ ไม่ต้องห่วง เรือลำนี้ไม่มีปัญหา ขึ้นมาเถอะ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง เจ้า เจ้า ต่อไปเจ้าอย่าบุ่มบ่ามอย่างนี้อีกนะ รู้ไหม ถ้าเรือลำนี้เป็นกับดักเลยก็ ถ้าเจ้า ต้องมีคนเริ่มก้าวแรกนะ รู้ไหม หยุนเหมียน ข้าจะปล่อยให้เจ้าเสี่ยงอันตรายไม่ได้ เพราะฉะนั้น เป็นข้าเหมาะสมที่สุดแล้ว อืม ฟังเซียว เจ้าช่าง อย่าขยับ ยืนให้ดี อะ พวกเราอยู่บนเรือแล้วต้องระวัง อย่าให้ตกลงไป เออข้าข้าข้ารู้แล้ว แต่เฟิงเซียว ไม่ต้องกอดแน่นขนาดนี้ก็ได้มั้ง มันใกล้เกินไป เอ๊ะ ลูกกลมๆนี่คือ หยุนเหมียนเกิดอะไรขึ้น อะ มันไม่ ไม่มีอะไร ไม่ผิดนะ ลูกกลมๆนี่เต็มไปด้วยพลังปีศาจ ทำไม ทำไมโลกมายาที่ขัดขวางพวกเราอยู่นี้ถึงเป็นสิ่งที่เทพสร้างขึ้นกันนะ แต่เรือที่ช่วยพวกเราข้ามแม่น้ำกลับเต็มไปด้วยพลังปีศาจ
หยุนเหมียนหยุนเหมียน ข้อนี้นิชาตอบได้ค่ะ ที่มีพลังปีศาจอยู่ที่เรือก็เพราะว่า ปีศาจงูดำอยากจะให้หยุนเหมียนไปเก็บเห็ดได้ค่ะ เพราะว่าเห็ดเป็นสิ่งที่คุ้มกัน ไม่ให้ปีศาจออกมาทำร้ายผู้คนยังไงล่ะคะ เพื่อนๆก็คิดได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้ เจอกันอีกทีหกโมงเย็นค่ะ